สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจำคลิปที่ผม เอาอ้อยมาสิบพันสิบสายพันธุ์ครับแล้วก็ให้เพื่อนๆทายชื่ออ้อยนะครับถ้าใครทายถูกหรือว่าถูกเกินเจ็ดชื่อเนี่ย ก็จะได้รับพันธุ์อ้อยฟรีสามท่านแรกนะครับที่ทายถูก มีพี่สองท่านนะครับ จริงๆก็ถูกแทบทุกคนนั่นแหละถูกเกือบหมดด้วยแต่ว่าบางคนก็ผิดแต่ว่าก็ว่า บางคนก็ก๊อปปี้ลอกเพื่อนครับ <laughs> แล้วก็หมดเวลามาตอบตอนที่ผมเฉลยไปแล้วด้วยก็มีนะครับประมาณสิบกว่าคอมเมนต์ <laughs> คราวนี้ ผมก็เรียงลำดับนะคนที่ตอบก่อนนะครับก็มีพี่มีคุณครูนิรุต วิรุตหรือนิรุตนะครับอยู่ อำเภอเมืองจันทบุรีนะครับตอบน่าจะเป็นคนแรกเลยแล้วก็มีพี่อะไรนะ นามสกุลจีคีรีคีรีวุฒิอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ นะครับอ่านั่นแหละ แล้วก็ผมก็ไปตอบเมนแล้วก็ให้ส่งชื่อ add ไลน์ส่งที่อยู่จริงๆก็เป็นลูกค้าเก่าที่เคยซื้ออ้อยนะครับคราวนี้ วันนี้ผมก็มาตัดอ้อยให้แล้ว นะครับ แต่ผมจะไม่เขียนชื่อพันธุ์นะ ผมจะใส่รวมๆให้มันปนกันแล้วก็เอาไปปลูกเอง นะครับอุตส่าห์ทายถูกเนาะ <laughs> อุตส่าห์ทายไอ้อ้อยสิบพันวันนั้นถูกวันนี้ก็ต้องเอาไปปลูกเนี่ยก็จะไม่เขียนชื่อนะครับ ก็เอาไปปลูกเลยแล้วก็ไป เอาไปดูกันเองว่าเฮ้ยเวลาโตแล้วมันเป็นพันธุ์ไหนกันแน่แต่วันนี้ผมจะบอกชื่อพันธุ์ไปก่อน นะครับผมจะถ่ายแล้วก็บอกชื่อพันธุ์ไปแต่เวลาตัดใส่ถุงเนี่ยผมจะ ทำให้มันปนกันมากที่สุดนะ เอาไปปลูกแบบ สังเกตเอาเองเวลามันโตนะครับ สังเกตเอาเวลาที่ว่าตั้งแต่เล็กดีกว่าเออ ตั้งแต่เล็กมันเป็นมันเป็นยังไงวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวเป็นยังไงจนแก่จนเฒ่าจนอ้อยโตหวานออกดอกมันเป็นยังไงเอาไปศึกษาเอานะ ก็จะได้รู้จักอ้อยมากขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ที่ตัดมาเนี่ยบางพันธุ์ก็จะไม่มีที่อยู่ในคลิปนั้นวันนั้นรู้วันนั้นในคลิปรู้สึกจะมีอ้อยเอ่อ มีอ้อย แดง ยักษ์เวียดนามเขียวไต้หวัน นางนวล แดงมาเลสุพรรณหนึ่งเหลืองเกษตรศาสตร์หกศูนย์ หรือเปล่าแล้วก็อะไรเนี่ยประมาณสิบสายพันธุ์นี่แหละผมก็จำ วันนี้มีพี่ มีคุณครูนิรุตนะ อำเภอเมืองสุราษฎร์หนึ่งท่านนะครับตอบมา รู้สึกจะผิดไปข้อหนึ่งนะครับรู้สึกจะผิดไปข้อหนึ่ง นะครับ คุณครูนิรุตแล้วก็พี่อีกคนหนึ่ง เรียกพี่ จีคีรีวุฒิแล้วกันนะครับเนี่ย ก็ ตอบถูกนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับตอบถูกเหมือนกันแต่ผมไปตอบเม้นต์กลับให้แก add ไลน์แกไม่ได้ add ไลน์กลับมานะครับ <laughs> คือถือว่า ก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปนะครับก็ถือถือว่าอดไปนะครับวันนี้อด นะครับ ก็เลย มาถ่ายให้ดูนะครับ คุณครู แล้วก็คุณจีนะครับ สองท่านรับไปนะครับอ้อยกองนี้วันนี้ฟรีนะครับ ได้กี่ท่อนก็ตามนั้นนะครับก็จะตัดให้หมดนี่เลยจากโคนถึงยอด มันปลูกได้ตั้งแต่โคนนะเพราะว่ามันเป็นอ้อยที่ยังไม่ได้แก่นะครับ วันนี้ก็จะมีอันนี้มีเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ผมเพิ่มพิเศษให้วันนี้ ซึ่งผมมีอยู่สองกอนะครับ แดงฟินด้านะครับเป็นอ้อยเคี้ยวนะครับเป็นอ้อย เคี้ยวนะคั้นน้ำน้ำดำนะครับ เป็นอ้อยเคี้ยวที่ก็ใช้ได้ไหมแล้วแต่คนชอบ ไปใช้ได้ประมาณนึงนะครับ นี่ หน้าเป็นยังไงมันก็จะเป็นเหมือน อ่า อ่าด้ามคันร่มอะครับด้ามด้ามร่มนะครับนี่ ใบก็จะเกลี้ยงๆหน่อยประมาณนี้ แบบนี้นะ น้ำหนักเบานะเป็นอ้อยที่น้ำหนักเบามากเลยเนี่ย อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยอ่าตึงมือเท่าไหร่นะครับ คือ อ้อยแบบนี้มีเปลือกหนาแล้วก็ชานนุ่มชานนิ่ม มวลไม่เยอะนะถ้ามันเบาก็คือมวลน้ำหนักในในลำมันไม่ได้เยอะแสดงว่าเคี้ยวได้อ้อยแบบนี้เคี้ยวได้ โอเค แดงฟินด้านะผมได้มาจาก ผมจำชื่อ ไร่วรานนท์นะ เพจ Facebook นั่นแหละนะครับ ผมซื้อมา สิบสองท่อนนะครับติด ติดอยู่สองท่อนโอเคก็ถือว่าได้พัน อ่าแล้วก็ ถัดไปนะครับ อันนี้เป็นอ้อย อ่าเมียลบแต่เช้า อ้อยเวียดนามนะครับตั้งแต่เช้าเลยเล่นตั้งแต่หัว วันเลยนะครับเมียลบแต่เช้า หรือชื่อจริงๆนะเมียรกเมยเซานะครับเมื่อกี้ชื่อเล่น อันนี้แข็ง เคี้ยวไม่ได้นะครับก็เคี้ยวได้ใครอยากเคี้ยวก็เคี้ยวแต่ผมไม่เคี้ยวนะเพราะว่ามันแข็ง ก็เป็นอ้อยคั้นน้ำของเวียดนามนะครับทำอุตสาหกรรมน้ำตาลได้ด้วยเอาไปปลูกปนกับขอนแก่นสามนี่แยกไม่ออกเลย แต่รสชาติก็คือ อ่า หวานคล้ายๆน้ำมะพร้าวนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคือที่พิเศษก็คือว่า มันไม่ดำขอนแก่นสามเราไปคั้นน้ำมันจะคล้ำจะดำใช่ไหมแต่อันนี้คั้นแล้วมัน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 ไม่ดำนะครับ ซึ่งมันเป็นอ้อยเนื้อตันนะครับปกติอ้อยเนื้อตันเนี่ยคั้นน้ำแล้วน้ำชอบเปลี่ยนสีนะครับ แต่เนี่ยไม่เปลี่ยนสีแต่แต่อย่าไปปลูกในน้ำท่วมขังนะครับถ้าปลูกในน้ำท่วมขังแล้วถ้าเกิดมันเป็นเสี้ยนเนี่ย แบบว่าใจช้ำมีเนื้อเยื่อที่ช้ำไปนะอันนั้นจะมีส่วนทำให้น้ำคล้ำได้เพราะฉะนั้นต้องปลูกในที่ดอนนะครับสำหรับเมียลบแต่เช้า นะครับ โอเคถัดไปจะเป็น อันนี้ อ้อยแดงมาเลนะครับลำจะอาจจะไม่สวยมากนะครับในคลิปนี้ นี่ครับแดงมาเล ผมได้มาจากช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำไร่สมใจนะครับ เป็น ในหัวนะครับวัดชูสอน อ้อยคั้นน้ำไร่สมใจแกมีเยอะนะครับอ้อยพันธุ์นี้ มีหลากหลายพันธุ์พันธุ์แปลกๆทางใต้ก็ เสาะหามาก็ได้มาจากแกนั่นแหละ อันนี้แดงมาเลแกส่งมาให้สิบ ประมาณปีกว่าสองปีแล้วนะครับผมก็ปลูกขยายพันธุ์มีอยู่สิบ สิบกอหน่อยๆพอมีพันธุ์ติดไว้นะครับ ปลูกได้ดีในพื้นที่ที่ ดินดีนะดินดีแล้วก็ แต่แต่ไม่แต่อันนึง ดินทรายไม่ชอบนะปลูกในดินทรายไม่ไม่ไม่ work นะครับไม่ work แต่รสชาติน้ำแล้วก็การเอามาเคี้ยวกินเนี่ย โอเคเลยนะครับสำหรับ อ้อยแดงมาเลยนะครับจากช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำไร่สมใจนะครับ เป็นเจ้าของช่อง YouTube ที่เป็นคนใต้นะครับแต่ชอบร้องเพลงลูกทุ่ง นี่โอเคอันนี้ ส่วนอันนี้ คืออ้อยเนี่ยผมผมมีที่มาหมดนะ <laughs> อันนี้อันนี้ อ้อยคั้นน้ำ สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับจากต้นฉบับ อ่ามันเป็นอ้อยอ่าอ้อย มาเลเขาเรียกไฮมาดูก็คืออ้อยนะอ้อยคั้นน้ำของมาเลเนี่ย แต่ชื่อไฮมาดูก็คืออ้อยนะแต่ชื่อของอ้อยเนี่ยรหัสสายพันธุ์ของอ้อยเนี่ยจากกรมการมาเล อันนี้ผมหาข้อมูลไม่ได้หาไม่เป็นนะครับ แล้วก็มันมันเป็นอ้อยคั้นน้ำของมาเลนะเป็นอ้อยคั้นน้ำของ กรมวิชาการด้วยนะครับมีรหัสสายพันธุ์นะครับแต่ว่าคนใต้ก็เริ่มนำมาปลูกนะครับเอาเข้ามามาปลูกแพร่หลายภาคใต้ตอนนี้ก็แพร่หลายทั่วประเทศแล้ว ชั้นนิ่มมากนะครับแต่หวาน หวานมันจะเลี่ยน กินนิดนึงพอได้นะครับแต่ถ้าคั้นน้ำนี่เจ๋วเลยสีหวานไวด้วยนะเป็นอ้อยที่หวานเร็วด้วยแล้วก็คั้นน้ำ เครื่องคั้นทำงานเบาด้วยนะไม่ไม่แข็งนิ่มมากเลย สายน้ำผึ้งใต้ สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ ถัดไปจะเป็น เอาตัดมาก็ลืมเลยนี่อ่าเนี่ยสายน้ำผึ้งแดนใต้เหมือนกันโอเคอันนี้ เอาอันนี้ให้สองลำเลยลำไม่ยาวมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นเหลืองเกษตรศาสตร์เอ้ยไม่ใช่ เออถูกแล้ว เหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับนี่เหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบอ้อยจาก อ่า ไอ มอเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ เหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบอันนี้เคี้ยวอร่อยผมชอบเลย เคี้ยวกรอบดีนะครับ คั้นน้ำได้ด้วยจะมีรสติดมันนิดนึงจะมีรสติดเหมือนเอานมไปใส่นมจืดนมสดอะไรพวกนี้อ่าเป็นสไตล์ที่ อย่าไปปลูกใกล้สุพรรณนะแยกไม่ออกนะ ครับแทบใกล้เคียงกันเลยแต่จะมีความรสติดมันๆกลมกล่อม มันๆตุ่นๆขึ้นมานิดนึงนะอร่อยดีนะครับเหลืองเกษตรศาสตร์ลำแตกก็มีเหมือนกันแต่ก็จะไม่เป็นเสี้ยนแดงง่ายเหมือนสุพรรณบุรีห้าสุพรรณบุรีห้าศูนย์นี่ถ้าลำแตกชอบเป็นเสี้ยนแดงแล้วเน่า ก็คือเนื้อเน่านะครับเน่าในอ่ะ เสี้ยน แดง โอเคเหลืองเกษตรศาสตร์ศูนย์กรอบนะครับกรอบ แต่ข้อดีที่ดีกว่าสุพรรณห้าศูนย์ก็คือมันมันล้มยากกว่า ห้าศูนย์นี่ล้มง่ายอันนี้ล้มล้มยากกว่าฐานรากค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับ ออกดอกก็ออกดอก อันนี้ ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไม่ไม่กล้าพูดเรื่องออกดอกเลย <laughs> โลกเปลี่ยนแปลงเยอะแล้ว ออก อ่าพืชตระกูลหญ้าออกดอกแบบว่าแปรปรวนมากผมก็เลยไม่กล้าฟันธงณวันนี้นะณวันเนี้ยก็เลยไม่กล้าฟันธงว่าโอ้โหอันไหนออกดอกยากอันไหนออกดอกง่าย ทุกวันนี้มันเชื่ออะไรไม่ได้เลยยึดอะไรไม่ได้นะครับโลกเปลี่ยนไปมาก บางทีฝนฟ้ายังไม่ตรงตามฤดูกาลเลยโอเคถัดไปจะเป็นอ้อยจากน้าถวิลพูนทองนะครับ ไปช่วยงาน บ้านญาติแกข้ามฝั่งไปเวียงจันทร์ก็ไปเห็นเขาคั้นน้ำเขาอ้อยตัวนี้คั้นนะครับก็ได้มาแล้วก็เอามาปลูกขยายพันธุ์เป็นไร่เป็นสวนนะครับผมก็ได้มาจากแกนะจากต้นฉบับที่แกเอาข้ามมาเลย น้าถวิลพูนทองนะครับก็ติดมือมา พายเรือไปไม่ใช่พายเรือก็นั่งเรือข้ามไป งานบวชหรืออะไรอย่างเนี่ยก็ได้มาจากเวียงจันทร์นะครับก็เลยตั้งชื่อให้ จากที่มา เวียงจันทร์นะครับได้มาจากเวียงจันทร์ เป็นได้สูงสูงชะลูดกอ กอรกกอแน่นกอเหนียวลากเหนียวไม่ล้มเคี้ยวได้คั้นได้ มีหลายๆท่านทำเอาซื้อไปเป็นแนวกันลมนะครับประยุกต์เป็นแนวกันลม ได้ค่อนข้างค่อนข้างดีดีกว่าไผ่ก็จะไม่รบกวนเพื่อนบ้านมาก ก็ ถือว่า อ่าเป็นหน้าที่ หลายทางดีนะครับคั้นน้ำเคี้ยว เป็นแนวกันลมเป็นอาณาเขตทำแนวอาณาเขตได้ ตัดออกก็ได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นไผ่แล้วก็จะจัดการยากใช่ไหม โอเค สายน้ำผึ้งได้มาจากไหนได้มาจาก คนใต้นะครับ Facebook นะครับพี่แปะเท่งต้นหอมนะครับ แกเป็นคนใต้นะครับ ก็ได้มาแล้วก็ อ่าลืมบอกอย่างหนึ่ง อันนี้ได้มาจากไหนไอเหลืองเกษตรนี่ได้มาอ๋ออันนี้ได้มาจากน้องรสคนนะน้องรสคน มีอ้อยประมาณห้าสิบสายพันธุ์อยู่ขอนแก่นนี่เหลืองเกษตรหกสิบส่วนไอ มีโรคไหมเช้าได้มาจากไหนได้มาจากพี่จ๊อบนะครับเฉลิมศักดิ์มีศรีนะครับเจ้าของแบรนด์เครื่องคั้นตระกูล F นะครับ ได้มาจากเวียดนามนะครับ เพราะฉะนั้นอ้อยก็มีที่มาหมดเลย นะครับ มีที่มาแล้วก็ ที่มาก็สำคัญแต่คุณสมบัติที่เรามาปลูกแล้วเป็นยังไงอันนี้สำคัญกว่า นะครับอันไหนมันดีอันไหนมันเป็นยังไงแล้วก็ เลือกใช้ตาม จุดประสงค์ที่เรา ชอบที่มันเหมาะกับเรานะครับ สุพรรณหนึ่งผมไม่แจกนะเพราะว่า สองท่านนี้น่าจะได้ไปแล้วนะคนที่ตอบคำถามถูกเนี่ยน่าจะได้ไปแล้วหรือจะเอา หรือจะเอาไปไปตัดให้ครับเนี่ยผมก็ตัดนะวันนี้ก็ตัดท่อนพันนะก็มีหลายพันนี่กองนั้นก็สุพรรณหนึ่ง มาหัวอูล่า มาหัวอูล่าตอนนี้กระแสแรงนะครับมีตัดมีสั่งตลอดเลย อ้อยเขียวอร่อย อ่าโอเคนะครับ ยินดีสำหรับผู้ โชคดีนะครับตอบถูกสองท่านแรกจริงๆสามท่านแรกอีกท่านหนึ่งแกไม่ตอบ และแกไม่แอดไลน์มาส่งที่อยู่ให้ผมก็ส่งให้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้แค่สองท่านเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแล้วก็ รอบหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเกมกันอีกนะครับทายชื่ออ้อยกันอีก นะครับ โอเค แต่ถ้าใคร คลิปนี้จะ ฟรีไอกองเนี่ยฟรี อันนั้นไม่ฟรีนะครับอันนั้นเขาซื้ออันนั้นเขาซื้ออันนี้อันนี้ฟรี นะครับถ้าใคร อยากได้อ้อยพันสุพรรณหนึ่งพันอะไร ต่างๆโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้านะครับ แอดไลน์มาก็เบอร์เดียวกันนะครับ โอเค ผมตัดนี้ทำงานตรงนี้เสร็จผมก็จะไป ปลูกอ้อยหน้าฝนต่อนะครับ อ้อยหน้าฝนเป็นอ้อยปลูกอ้อยหน้าฝนเป็น เป็นการปลูกที่เพื่อที่จะเอาไว้ตัดช่วงเดือน ก่อนหน้าฝนปีหน้านะครับ นับเลยเราจะคั้นอ้อยเดือนไหนเราก็ เราต้องนับถอยหลังไปปลูก อีกอย่างน้อยแปดเก้าเดือนเก้าเดือนสิบเดือนอะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอเค ปลูกอ้อยหน้าฝนก็ชำไว้ครับชำชำให้มันติดเป็น เป็นหน่อแทงมีใบกลางสักหน่อยแล้วก็ไปไปขุดหลุมปลูกได้แต่ถ้าเอาไปท่อนไปวางหน้าหน้าฝนอาจจะเน่าได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ